ตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดท่านเย่ดีดพิณ ครึ่งชั่วยามผ่านไป ขณะที่พวกจางเฉินกำลังหารือกันอยู่นั้นรถม้าก็ค่อยๆวิ่งช้าลง อีกทั้งด้านนอกรถม้าก็มีเสียงเอะอะดังขึ้นเป็นระลอก คนขับรถเกิดอะไรขึ้น มินานก็มีเสียงถามดังออกมาจากภายในรถม้าจากนั้นม่านตรงหน้าต่างก็ค่อยๆเปิดขึ้นเผยให้เห็นใบหน้าของชายวัยกลางคนผู้หนึ่ง บนถนนที่รถม้าหยุดอยู่ผู้คนแออัดเบียดเสียดบรรยากาศคึกครื้นอย่างมาก ชายหญิงทั้งเด็กและคนแก่มากหน้าหลายตาทุกคนต่างใช้สองมือประคองเทียนเล่มหนึ่งเอาไว้เดินกันไปอย่างระมัดระวังจุดหมายคือภูเขาตะวันออกที่อยู่ตรงหน้า เห็นได้ชัดว่าจุดหมายของพวกเขาก็คืออารามฉางชิงที่ตั้งอยู่บนเขาตะวันออกด้านหน้านั่นเอง ส่วนเทียนที่พวกเขาถือไว้ในมือนั้นเป็นส่วนหนึ่งในการขอพรที่สืบทอดกันมาของชาวแคว้นต้าเยี่ยน วิธีขอพรวิธีนี้จะมีการสลักชื่อเอาไว้บนเทียนก่อนจะขอพรก็จุดเทียนและคุกเข่าสามครั้งจากนั้นก็คำนับอีกเก้าครั้ง จากนั้นก็ถือเทียนเอาไว้ด้วยมือทั้งสองข้างแล้วมุ่งหน้าไปยังอารามภายในเมืองหลวง ด้านล่างของอารามส่วนใหญ่มักจะสร้างลานเอาไว้เทียนเหล่านี้จะถูกนำมาวางไว้บนลานแห่งนี้ก่อนจะทำการกราบไหว้ขอพรเป็นสิ่งสุดท้าย เนื่องจากหลังสร้างอารามฉางชิงแล้วได้ปรากฏนิมิตขึ้น เช่นนั้นผู้คนในเมืองหลวงจึงได้พากันมาสักการะท่านเทพฉางชิงที่ตั้งอยู่ในอารามฉางชิงด้วยความศรัทธามากยิ่งขึ้นไปอีก อีกทั้งวันนี้อารามฉางชิงก็ปรากฏนิมิตอีกครั้งโดยเฉพาะหลังจากไอพลังลึกลับได้แผ่ปกคลุมฝั่งตะวันออกเอาไว้ แทบทุกคนต่างเห็นพ้องต้องกันว่าเป็นเพราะท่านเทพฉางชิงได้เดินทางผ่านเมืองหลวงจึงได้ประทานวาสนาบารมีนับอนันต์ให้ เช่นนั้นจึงเกิดปรากฏการณ์ตรงหน้าขึ้น เวลานี้เมื่อทอดสายตามองออกไปถนนทั้งสายสว่างไสวราวกับมังกรไฟกำลังเคลื่อนตัวไปทางภูเขาตะวันออกอย่างช้า ฮ่าฮ่า ตอนนั้นเองชายวัยกลางคนที่นั่งฝั่งตรงข้ามกับจางเฉินก็ได้เอ่ยถามอย่างนอบน้อมว่าอาจารย์ในสมัยโบราณเคยมีบันทึกเอาไว้ว่าใต้หล้ามีพลังที่ไร้รูปลักษณ์เรียกว่าพลังแห่งศรัทธาหากเทพเจ้าได้รับมันจะสามารถหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณได้ คืนนี้มีสาวกมากันมากมายเช่นนี้มิรู้ว่าท่านเทพฉางชิงจะสัมผัสพลังแห่งศรัทธานี้ได้หรือไม่ขอรับ จางเฉินผงะเล็กน้อยหัวเราะราวกับเย้ยหยันตัวเอง ก็อาจเป็นไปได้ อีกด้านหนึ่ง หลังจากเยี่ยนเทียนซานและเยี่ยนหยางเหนียนกลับไปแล้ว เยี่ยนจิงหงก็ได้สั่งให้สาวใช้ไปเตรียมมื้อค่ำจากนั้นเขาและเยี่ยนปิงซินก็เดินดูรอบๆคฤหาสน์เป็นเพื่อนเย่ฉางชิง มิถึงครึ่งชั่วยามก็มีสาวใช้วิ่งมารายงานว่ามื้อค่ำได้จัดเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขณะที่เย่ฉางชิงอุ้มถูสือซานแนบอกรวมทั้งเยี่ยนจิงหงสองคนพี่น้องมาถึงห้องทานอาหาร บนโต๊ะต่างเต็มไปด้วยอาหารรสเลิศหลากหลายชนิด เย่ฉางชิงกวาดตามองเล็กน้อยก็พบว่าบนโต๊ะนั้นมีอาหารหลายสิบอย่าง หลังจบมื้ออาหาร เยี่ยนจิงหงและเยี่ยนปิงซินได้น้อมส่งเย่ฉางชิงเรียบร้อยแล้วเย่ฉางชิงก็ได้กลับมายังห้องที่มีคนจัดเตรียมเอาไว้ให้ ภายในห้องถูกตกแต่งอย่างประณีตดูงดงามและโดดเด่นเหมาะที่จะใช้พักผ่อนยิ่งนัก หลังจากเยี่ยนจิงหงและเยี่ยนปิงซินจากไป เย่ฉางชิงที่ล้างหน้าล้างตาเรียบร้อยแล้ว ก็ได้มานั่งยังโต๊ะกลมตัวหนึ่งตามลำพัง เมืองหลวงนี่ช่างดีจริงๆแต่คนตระกูลเยี่ยนดูแลข้าดีเกินไปหรือเปล่านะข้าถึงรู้สึกอึดอัดเยี่ยงนี้ คฤหาสน์โออารูราทั้งยังถูกออกแบบและตกแต่งมาอย่างดีราวกับตั้งใจเตรียมเอาไว้เพื่อข้าโดยเฉพาะข้าเพียงแค่มอบภาพอักษรพู่กันให้พวกเขาเพียงภาพเดียวต่อให้พวกเขาจะหลงไหลภาพอักษรพู่กันมากเพียงใดก็มีน่าจะต้องต้อนรับข้าถึงเพียงนี้นี่นา เย่ฉางชิงพูดกับตัวเองไปพลางก็คลึงหว่างคิ้วของตัวเองไปด้วยคล้ายกับรู้สึกปวดหัวขึ้นมา หลังจากไตร่ตรองอยู่ครู่หนึ่งจนเย่ฉางชิงถึงกับขมวดคิ้วมุ่นและพูดกับตัวเองต่อว่าในเมื่อพวกเขาหลงไหลภาพอักษรพู่กันของข้าถึงเพียงนี้งั้นข้าก็จะมอบภาพให้พวกเขาอีกสักสองสามภาพก็แล้วกันใช่แล้วคงต้องทำแบบนี้แล้วล่ะ เย่ฉางชิงเอ่ยจบก็ลุกขึ้นยืนก่อนจะเพ่งสมาธิแล้วหยิบพิณโบราณของเขาออกมาจากแหวนเก็บสมบัติก่อนจะวางลงตรงข้างหน้าต่าง เมื่อจัดแจงวางพิณเรียบร้อยแล้วเขาก็ลุกขึ้นเปิดหน้าต่างออก ทันใดนั้นแสงจันทร์สีขาวนวลก็ได้สาดส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาอับไล้อยู่บนอาภรณ์สีขาวของเย่ฉางชิง เย่ฉางชิงค่อยๆนั่งลงก่อนที่จะกรีดนิ้วเรียวยาวลงบนพิณเบา ฮ่าฮ่า ติ้ง เสียงกังวานใสจากพิณของเย่ฉางชิงดังก้องไปทั่วคฤหาสน์ มินานเสียงพิณที่นุ่มนวลราวกับสายน้ำไหลท่วงทำนองอันไพเราะดุจดั่งภูเขาสูงต่ำสลับเรียงรายทว่ากลับทำให้ผู้คนที่ได้ยินราวกับตกอยู่ในภวังค์ ขณะเดียวกันก็มีพลังปราณอันบางเบาแผ่กระจายออกมาจากห้องของเย่ฉางชิง อีกด้านหนึ่ง เสด็จพี่พวกเรามิได้นั่งชมจันทร์ด้วยกันเช่นนี้มานานแล้วนะเพคะ เวลานี้เยี่ยนปิงซินและเยี่ยนจิงหงกำลังนั่งอยู่บนธรณีประตูเงยหน้าขึ้นมองท้องนภาในยามราตรีราวกับเด็กน้อย ใช่แล้วนานมากแล้วจริงๆใบหน้าหล่อเหลาของเยี่ยนจิงหงปรากฏรอยยิ้มสบายใจพร้อมเอ่ยด้วยเสียงอ่อนโยนว่าข้ามิได้ว่างงานเช่นเจ้านี่นาทุกวันนอกจากจะต้องแบ่งเบาภาระของเสด็จพ่อยังต้องแบ่งเวลามาบำเพ็ญเพียรด้วย หากมิใช่เพราะครานี้ท่านเย่มาเมืองหลวงและเสด็จพ่อสั่งให้ข้ามาคอยดูแลท่านเย่เวลานี้ข้าคงกำลังบำเพ็ญเพียรอยู่ เยี่ยนจิงหงเอ่ยเพียงเท่านั้นก็หันไปถามเยี่ยนปิงซินน้องหญิงเจ้าอยู่ข้างกายท่านเย่มาพักหนึ่งแล้วเวลานี้เจ้าพอจะเข้าใจท่านเย่มากน้อยเพียงใดหรือ เข้าใจ เยี่ยนปิงซินถอนสายตากลับมามองเยี่ยนจิงหงแล้วอมยิ้มออกมาเสด็จพี่ข้ารู้สึกว่านับวันท่านยิ่งเหมือนเสด็จพ่อเข้าไปทุกทีแล้วนะเพคะ เยี่ยนจิงหงถามพลางยิ้มอย่างระอาทำไมหรือ เยี่ยนปิงซินเอ่ยอย่างใช้ความคิดข้าต้องขอเตือนท่านก่อนว่าอย่าได้พยายามคาดเดาความคิดของท่านเย่ผู้ที่ไร้เทียมทานเช่นท่านเย่หาใช่เหล่าขุนนางในราชสำนักไม่ อีกทั้งการคาดเดาความคิดของท่านเย่เปรียบเสมือนมิให้ความเคารพเช่นนั้นเสด็จพี่จะทำสิ่งใดได้โปรดไตร่ตรองให้ดีด้วย เอ่ยจบรอยยิ้มบนใบหน้าของเยี่ยนปิงซินก็ค่อยๆเลือนหายไปเหลือไว้เพียงความเย็นชา ปิงซินยังใช่เด็กน้อยที่ใสซื่อบริสุทธิ์อยู่หรือไม่นะ เยี่ยนจิงหงผงะเล็กน้อยภายในใจอดรู้สึกตื่นตระหนกขึ้นมาอย่างห้ามมิอยู่ น้องหญิงพี่ เยี่ยนจิงหงกำลังจะอธิบายเยี่ยนปิงซินกลับชิงเอ่ยขึ้นเสียก่อนพร้อมขมวดคิ้วมุ่นแต่ว่าในเมื่อท่านเย่ยอมให้ท่านพักอยู่ที่นี่ล้วนแต่เป็นวาสนาที่จะส่งผลต่อจิตใจและตบารมีของท่านทั้งสิ้น เยี่ยนจิงหงชะงักงันก่อนจะพยักหน้ายิ้ม ฮ่าฮ่า และในตอนนั้นเองจู่ๆก็มีเสียงพิณดังขึ้นทำลายความเงียบภายในคฤหาสน์แห่งนี้ ท่านเย่ดีดพิณแล้ว ได้ยินเช่นนั้นความเย็นชาบนใบหน้าของเยี่ยนปิงซินก็หายไปในพริบตาพลันลุกขึ้นหันไปทางที่พักของเย่ฉางชิงก่อนจะพูดขึ้นว่าเสด็จพี่ลองหลับตาลงซึมซับเสียงพิณของท่านเย่ดูสิวาสนาที่แฝงเอาไว้ภายในเกินกว่าที่ท่านคาดคิดเอาไว้มาก อัศจรรย์เพียงนั้นเชียว เยี่ยนจิงหงยิ้มออกมาก่อนจะค่อยๆหลับตาลง มินานราวกับจิตใจของเขาก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปตามเสียงพิณที่ดังแว่วมา ทว่าเยี่ยนจิงหงก็ต้องพบกับสิ่งที่น่าตกตะลึงเมื่อพลังวิญญาณภายในร่างกายของเขาจู่ๆก็มีการเคลื่อนที่เอง ทั้งความเร็วในการเคลื่อนที่ยังปรับเปลี่ยนไปตามจังหวะของเสียงพิณอีกด้วย อัศจรรย์จริงๆช่างน่าเหลือเชื่อยิ่งนัก เวลานี้มิเพียงเยี่ยนจิงหงเท่านั้นที่รู้สึกเช่นนี้แม้แต่คนรับใช้และสาวใช้ที่อยู่ภายในคฤหาสน์แห่งนี้ก็รู้สึกเช่นเดียวกัน ทว่าสิ่งที่พวกเขายังมิทราบก็คือขณะที่เย่ฉางชิงดีดพิณนั้น ที่ภูเขาตะวันออกในเมืองหลวงก็ได้เกิดนิมิตขึ้นอีกครั้ง